โอ พวกตึงเฮาโอ โอมนะโม พุทโธเป็นเขา หลานสิเบาเรื่องบุญบั้งไฟ เฮาคนไทยเมืองแดนลานสาว เป็นตัวอย่างหีดเก่าของหลัง ลูกหลานยังจดจำไว้อยู่ เชิญคุณปู่คุณย่าทั้งหลาย เชิญหญิงชายเอาอาพี่น้อง เทพปกป้องอยู่ดีสำบาย ข้าขอไหว้สิได้จากลา สุขทั่วหน้าโชคดีมีชัย โอ้ ฮาโอ พวกตึงเฮาโอโฮ โอ้ ฮาโอ พวกตึงเฮาโอโฮ
ขณะนี้นะครับเป็นการแสดงการร่ายรำของคณะเสี่ยวฮักนะครับ ซึ่ง ผู้ถือป้ายคือนางสาวที่คำพรดวงชื่นนะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีเธอเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปริญญาตรีนะครับจุลชีววิทยานะครับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับผมนอกจากเธอจะเป็นสาวงามที่มีความงามโดดเด่นแล้วเธอยังเป็นผู้ที่มีการศึกษาที่ดีนะครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับผมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมส่วนสัด สามสิบสาม สามสิบสอง สี่สิบ นะครับการแต่งกายมาในผ้าไทยพื้นบ้านอีสานนะครับผม อ, ออกโทนสีม่วงครับสวยงามไม่แพ้กับคณะอื่นๆเลยนะครับเธอเป็นผู้หนึ่งละที่เข้าประกวดสาวงามผู้ถือป้ายในงานบุญบั้งไฟพนมไพรในปีนี้ครับผมพี่น้องที่รับฟังอยู่ทั้งบ้านนะครับรับฟังการถ่ายทอดเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงหลายสถานีน้ำกันนะครับการแปรขบวนของคณะเสี่ยวฮักตอนนี้นะครับก็มีนางมโนราทั้งเจ็ดสาวงามนะครับเป็นนางมโนรานะครับที่มีปีกสีเขียวกำลังร่ายรำนะครับมากับขบวนฟ้อนของคณะเสี่ยวฮักนะครับดูนะครับว่าบทบาทของนางมโนราในปีนี้จะทำอย่างไรนะครับ
ครับในช่วงนี้พี่น้องท่านผู้ชมผมดูแล้วความหนาแน่นพี่น้องยังไม่ขยับเลยโอ้โหก็ดีใจกับพี่น้องดูแบบด้วยความเรียบร้อยความสงบแบบครับขอประกาศเด้อประกาศหาพอแอดมาลินท่าบ้านกลางไปหารถแน่รถสิออกแล้วโอ้ยมาแต่ลิตนเนาะ <laughs> ชุดสวยอลังการมากเลยนะครับของเสี่ยวฮักน่ารัก
ขอบขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ความร่วมมือนะคะ รู้สึกว่าเปิดทางให้นางรำได้สะดวก สะดวกสบายกว้างขวางยิ่งขึ้น พ่อใหญ่แอดอยู่ใส่นอบ้านกลางรถสิออกเราค่าชมความสวยงามของนางกินนารีอยู่เนาะค่ะ
เริ่มซะแล้วมูสิเมื่อเจ้าของบ่ได้เมื่อตกรถ
บรรยากาศในช่วงนี้นะครับแดดกำลังบ่ห่อนแล้วนะครับฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับนี่แหละงานประเพณีบุญบั้งไฟเป็นงานประเพณีขอฝ่าขอฝนนะพี่น้องเนาะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับเป็นความเชื่อของคนอีสานมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับแล้วก็งานประเพณีบุญบั้งไฟของชาวพนมไพรเรามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าเราขอ กราบนมัสการองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทขอให้พี่น้องชาวพนมไพรของเราทุกคนจงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับทำมาหากินประกอบอาชีพร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผมรวมทั้งนะครับรวมทั้งท่านผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศหรือชาวไทยที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่มาในวันนี้ขอให้รวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ
ใช่ ใช่ใช่เอาขอประกาศอีกเด้อข่าวบริการฝากพี่ฝากน้อง ประกาศไปหาเมทูนเด้อบ้านขามเด้อตะวันบุรี ไม่ใช่กลับบ้านด่วน แต่พูดถึงว่าไปรถด้วยรถจะออกแล้ว ทั้งพอแอด และก็เมทูนเด้อคนละที่แต่รถจะออกพร้อมกันในเวลานี้ ขอไปบัตรขอไปรถนะเดี๋ยวนี้เลย
เปลี่ยนจากจังหวะซ่าเป็นจังหวะเร็วกระชับนะครับพี่น้องบรรยากาศในช่วงนี้กำลังลมพัดเย็นสบายนะครับเหมือนฝนกำลังจะตกโปรยปลายนะครับ
ครูทีบรรยากาศตรงนี้มันเข้ากับเราคือนางรำรำได้สบายฝน
ครับ
ยังไม่ตกแต่อากาศเย็นนะ
ครับผม
โอ้โหดีมากเลย
เข้ากับบรรยากาศงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องพนมไพรเรา
ใช่ ใช่ไง
ครับ
นางรำของเราเต็มที่ดุกหนาลูกเออมวนเซนโฮเซลเด้อคณะเสี่ยวฮัก คนหักกันแท่งกันเหมือนมันเสี่ยวเนาะ <laughs> อาลูกลายิ้มนะ ผู้ใดผู้ยิ้มหัวหน้าเพิ่นจะหักเบี้ยเลี้ยงในหัวหักคะแนน <laughs> กรรมการจะเป็นคนหักคะแนนเด้อแต่ว่า หัวหน้านี่จะจะหักจะหักเบี้ยเลี้ยงนะ
เป็นชุดการแสดงของกินนรีเล่นน้ำนะครับกับเซิ้งลำพูไทยนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนนะครับนั่งจันเพ่นผู้สิงห์นะครับ และกับหัวหน้าคณะนั่งร่ำนั่งจันเพ่นผู้สิงห์เช่นเดียวกันครับผม
นางรำสี่สิบคน เสื้อในชุดสีบานเย็นแล้วก็ <coughs> นั่งโจ้เบิร์นนั่งกินนารีนะครับสีเขียวอ่อน สวยงามมากน่ารักน่ารัก
สำหรับพี่น้องที่ชมที่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอพนมไพรไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปชมเป็นจุดสุดท้ายได้ที่วัดกลางอุดมเวทนะครับเขาจะไปประกาศผลขบวนแห่สวยงามผู้ถือป้ายสวยงามที่นั่นนะครับไปมอบรางวัลที่นั่นพี่น้องไปชมบรรยากาศที่วัดกลางอุดมเวทนะครับแล้วก็ถือโอกาสไปกราบนมัสการขอพร ต่อองค์พระธาตุวัดกลางอุดมเวทด้วยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแก่ครอบครัวของเราครับ
อ่ะตอนนี้ดัง ชมการแข่งขันประเภทขบวนฟ้อนสวยงามของคณะเสี่ยวฮัก กำลังม่วนซื่นพี่น้องบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างจะม่วนซื่นสนุกสนานนะครับคือหมายความว่าเออบรรยากาศร่มรื่นนะครับฝนยังไม่ตกแต่อากาศเย็นสบายดีนะครับรำได้สะดวกสะดวก นี่เป็นลีลาอีกรูปแบบหนึ่งพินแช่เดินอีสานครับพี่น้องเอาม่วนซื่นสนุกสนานสลา โอ้โหกำแพงบาเลอร์นี่ขอบคุณพี่น้องอยากให้ความร่วมมือ วังหนึ่งหันวังนี่แคบแคบแต่ตัวนี้ดีขยับขยายไปดีขึ้นขอบคุณในปีหน้าก็จะพยายามปรับเปลี่ยนตรงนี้อ่าตอนนี้ท่านได้รับตำรวจสุธรรมหน่อยมาล่าเปิ้นกับเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องของการถ่ายทอดของสื่อมวลชนนะครับเป็นยูชุมชน ก็มีอย่างกับฝากพี่พวกน้องตอนนี้ดับบนนี้ดับสุธรรมเอาคุยกับพี่กับน้องเลย
สวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ฟังที่ทั้งบ้านที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อนี้ นะครับทางสถานีวิทยุนะครับบ่ว่าจะเป็นคลื่น เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับเป็นผู้ เป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดนะครับนอกจากนั้นก็มีคลื่น เก้าสิบสองจุดสองห้า ลูกทุ่งเรดิโอ ของดาบสุธรรม นะครับคลื่น เก้าสิบหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ครับของท่านทนายพงศักดิ์คลื่น หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้า ทางนนท์ชัยศรี แปดสิบเจ็ด จุด แปดสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับทาง น้องทัพไทยนะครับถ่ายทอดสัญญาณพร้อมกันสองมือครับ
ถามพ่อใหญ่สุธรรมว่าการถ่ายทอดในมือนี้จักจักจักสถานีของวิทยุเฮาในพนมไพร จักจักขึ้น
ห้าคลื่นหกคลื่นนี่แหละมั้งหกคลื่นทุกทุกความถี่
ครับครับครับ
นะครับทุกความถี่ที่มีอยู่อำเภอพนมไพร นะครับถ่ายทอดพร้อมกันเบิด
ครับ
นะครับตั้งแต่เช้าคนละเมื่ออื่นก็ถ่ายทอดพร้อมกันแต่เช้าตลอดนะครับที่เราสามารถรับฟังได้
ครับครับ ครับ
ทางสถานีวิทยุแล้วก็ ไล่ไปทั่วประเทศสามารถรับฟังในทั่วโลก
ครับ
นะครับทาง ดับเบิลยู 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 อีสานบ้านนอก ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู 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 อีสานบ้านนอก ดอท คอม สามารถรับฟังในทั่วโลกครับ
ครับผม
ครับครับ
ขอบคุณท่านในดาบตำรวจทุกท่านหน่อยมาล่าแต่ช่วงนี้พี่น้องโยวางนี่เอาหมูเจ้าย่านฝนสบาย ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกว่าเปียกได้ใหม่ดิอ่ะเปียกได้ใหม่เสียซะเด้ อนุลายิ้มยิ้มโลกยิ้มไว้ ฝนจะตกฟ้าจะร้องไม่เกี่ยวกับเราโอเคว้าย
การแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่สิ่งสำคัญคือได้แสดงออกแล้วว่าวันนี้ ได้มาร่วมประเพณีงานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพร อันเป็นงานบุญบั้งไฟที่ ทำตามความเชื่อตัวลูกหลาน
สามสองหนึ่งโชคดีไปเสี่ยวฮัก ระวังของนะไม่ใช่ระวังระวังก็ช่วยไม่ได้อยู่แล้วเพราะถึงผลอยู่แล้ว เออ
ประกอบนะครับ
จ้า จ้าจ้าบ่ถึงแต่มูเจ้าขอยกระเทียงขึ้นกัน มันถึกอยู่มันย่อยยวางนี่ไม่เปียกกว่ามูเจ้า
พ่อใหญ่เทศพ่อโตจักบาทเนี่ย
จ้า
ไปใส่เบิด ช่องห้าช่องเจ็ดละลายไปกับสายฝนหรอบอก ไม่เป็นไรโชคดี
โอมนะโมพุทโธเป็นเขา หลานสิเบาเรื่องบุญบั้งไฟ เฮาคนไทยเมืองแดนล้านสาง เป็นตัวอย่างหีดเก่าของหลัง ลูกหลานยังจดจำไว้อยู่ เชิญคุณปู่คุณย่าทั้งหลาย เชิญหญิงชายเอาอาพี่น้อง เทพปกป้องอยู่ดีสำบาย ข้าขอไหว้สิได้จากลา สุขทั่วหน้าโชคดีมีชัย โอ้ฮาโอ พวกเซิงเฮาโอโฮ